ครับ วันนี้จะมาอู้เถิงอันข้อบังคับนะครับ ในก๋านเขียนค่าวแบบพญาพรหมเนี่ย ตี้ต้านจะเอามาประกวดในเดือนเมษาของทุกๆ ปี๋นะครับ หันก่อ เอามาต่อเลยนะครับ วันอู้ไปเถิงห้าข้อแล้วครับ วันนี้มาเถิงข้อตี้ 6 นะครับ หันก่อ ครับ ข้อตี้ 6 1.6 เนี่ยนะ หันก่อ อันมันก็มีอย่างอี้นะครับ หันก่อ มันก็ว่ากั๋นมาแล้วนะครับ วันนี้มาเถิงต๋อนตี้ว่า อันบาทตี้ 3 อะ ค่าวมันมีสามบาทนะครับ บาทตี้ 1 เนี่ย บาทตี้ 1 นะครับ อันนี้บาทหนีจากแขวงลับแลงเขตค้ายมาสู่ห้องเมืองนาย บาทตี้ 2 นะ บาทตี้ 2 มันเป๋นบ่าวค่าวก้อมเนี่ย บาทตี้ 1 นี่มันเมืองนาย มันลงด้วยนาย เสียงสามัญนะ หันก่อ อันบาทตี้ 2 นี่มัน กันว่าน้องตี้ข้องใจ๋หมาย หันเลขลายอักขรม่อนแจ้ง ลงด้วยเสียงโทพิเศษนะ อันนี้คือบาทก้อม ค่าวก้อมนะครับ ใน ก็เหมือนสาวรับเจ๊ากิ๋นข้าวหมากก๋อง บ่าวเจ้ากองกิ๋นไก่น้อย กิ๋นไก่ต้มนะ นั่นนะ คือค่าวก้อมอะ ค่าวก้อม บ่าวก้อมหน่อยมา อันบาทตี้ 3 เนี่ยนะ ขอเจิญนายแม่เข้าสูนแป้ง สูนวันเดียวผ่าน้ำ มันน้ำมันจะขึ้นไปเสียงตรีมา เนี่ย หื้อแต่งในบาทตี้ 3 เนี่ย ปกติแล้ว บ่าเดี่ยวนี้มัน โอ้ จะเอาสัมผัสอันสระกั๋นหื้อหมดนะครับ มาเอาจ๋นบ่ฮู้เรื่องนะ ขอเจิญนาย มาก๋ายสูนแป้ง อันนั้น มาสะแกงอะหยังก็ว่าไปเลยนะ แงงแงงแงง เอาจ๋นบ่ฮู้เรื่องนะ แต่อัน <laughs> พญาพรหมมันแต่งอี้นะ บาทตี้ 3 นะ ขอเจิญนายแม่เข้าสูนแป้ง สูนวันเดียวผ่าน้ำ หันก่อเนี่ย ท่านสังเกตนะครับ มันบ่มีอันก๋านสัมผัสระหว่างวรรคนะครับ สัมผัสไอ้สระนะครับ ระหว่างวรรคอะ แต่มันเป๋นก๋านสัมผัสแบบอันเนื้อเรื่องนะครับ ตี้มัน อ๋อ ตี้มันฮู้เรื่องกั๋นนะ ไอ้มัน อันเนี้ย นายมันกับแม่เข้าสูนแป้งนี่มันอันเดียวกั๋นนั่นน่ะ ขอเจิญนาย นายก็คือแม่เข้าสูนแป้งไหนมันเนี่ย มันเป๋นยังไง แล้วก็อันสูนวันเดียวเนี่ย มันอธิบายกำว่าแป้งเนี่ย สูนแป้งเนี่ย มันสูนวันเดียวนะ หันก่อ <laughs> สูนวันเดียวนั่นแหละ ไอ้แป้งน่ะ สูนแป้งวันเดียวก็ผ่าน้ำก็เอาน้ำเข้าผ่าเลย มันเนี่ย มันเป๋นยังไงนะ อันเนี้ยเปิ้น มันบ่มีก๋านสักวรรคอันเนี้ย นายมันบ่มีไอ้สระอาย สระอายตรงวรรคตี้ 2 อะไรไหม ไอ้แป้งเนี่ยมันบ่มีสระแอง สระแองตรงวรรคตี้ 3 นี่อะไรไหม เนี่ย ผ่าน้ำเนี่ย มันเป๋นยังไงเนี่ย มันต้องสัมผัสกั๋นสักวรรคนะครับ หันก่อ เนี่ย มันเป๋นยังไง ท่านต้องแต่งมา 1 บาทนะครับ หันก่อ เนี่ย หนีจากแขวงลับแลงเขตค้าย เนี่ย ลับแลงแขวงแลง หันก่อ อันนี้เป๋นก๋านสัมผัสสระ หันก่อ มาสู่ห้องเมืองนาย ห้องเสียงโทพิเศษนั่นน่ะ กันว่าน้องตี้ข้อง หันก่อ น้องกับข้องมันผสม อันเนี้ย เนี่ย บางครั้งเปิ้นก็อันสัมผัสสระลูกครับ บางครั้งเปิ้นก็บ่สัมผัสสระ นั่น มันเถิงม่วนนะ ต้านพญาพรหม บ่ใจ้ว่าเอาบ่าเดี่ยวนี้เอาสัมผัสอันสระกั๋นหื้อหมดนะ หันก่อ เนี่ยมันก็เลยอู้กั๋นบ่ฮู้เรื่องเลย มา กันว่าน้องตี้ข้องใจ๋หมายไหม หาญเลขลายเนี่ย ลายเนี่ย หาญเหลียวมาหาหมายเนี่ย มันเป๋นยังไง ขอนม่อนแซ้งเนี่ย อันบาทตี้ 3 เนี่ยมันเป๋นบาทพิเศษนะครับ หันก่อ บาทพิเศษ ตี้มันบ่ต้องไปอันสัมผัสอันหยังกั๋นสักอย่างนะ แต่มันม่วนนะ ของต้านพญาพรหมมันเป๋นอย่างนั้น หันก่อ ขอเจิญนายแม่เข้าสูนแป้ง สูนวันเดียวผ่านน้ำ <laughs> เนี่ย บ่ต้องสัมผัสสระกั๋นสักวรรค หันก่อ ครับ อันนี้ละ อันนี้ละ จะเน้นหื้อต้านไปแต่งมานะครับ ต้าน ภายใน 12 บทอะ ต้านจะต้องมีอันนี้ 1 บาทนะครับ ตี้มันบ่สัมผัสกั๋นสักวรรคเนี่ย สัมผัสสระนะ สักวรรคนะ ต้านต้องมี 1 บาทนะ เนี่ย บาทตี้ 3 เนี่ยนะครับ ต่อไปจะเป๋นบาทตี้ 1 นะครับ หันก่อ ก็เอาว่าไปนะ หันก่อ อันนี้เป๋นตั๋วอย่างนะครับ ตี้ต้านจะต้องหื้อไปศึกษาว่า เออ อันนี้ต้านพญาพรหมเปิ้นเขียนได้อย่างนี้นะ ต้านเป๋นลูกศิษย์พญาพรหมนะครับ นะ อ้างว่าเป๋นลูกศิษย์พญาพรหม อ้างว่าพญาพรหมเป๋นครูเก๊าครับ แต่เวลาเขียนค่าวนั้นมันบ่ใจ้เอามา บ่ไปเขียนปู๊นแบบจาวยองปู๊นนะ หันก่อ เนี่ย มันเป๋นอย่างนั้น เออ มัน ขอหื้อต้านมีอันก๋านเขียนค่าวประกวดของพญาพรหมอะ ขอหื้อมันมีหลักก๋านหลักเกณฑ์ของพญาพรหมนะครับ หื้อมันมีกลิ่นอายของต้านพญาพรหมอะ ค่าวพญาพรหมมาติดมาพ่องนะครับ เออ บ่ใจ้ว่า เออ ไหว้ปะลกปะลกบ่ได้แล้วก็ เออ แล้วไปเขียนค่าวแบบจาวยองปู๊น เออ บ่ได้ละปูนปู๊น เออ บ่ใจ้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้เป๋นข้อบังคับนะ ทวนแบบเน้นแหมกำนะครับ ข้อ 1.6 เนี่ย ต้านต้องเขียนอันในบาทตี้ 3 เนี่ยนะ แบบตี้ว่ามันบ่มีก๋านสัมผัสสระกั๋นทุกวรรคเลยนะ เนี่ย สี่วรรคเนี่ยมันมีก๋านสัมผัสสระกั๋นนะ หันก่อ เขียนมาอัน 1 บาทนะครับ อย่างน้อยๆ 1 บาทนะครับ นอกนั้นก็ต้านก็เขียนไปต๋ามปกตินะครับ หันก่อ แต่อันจะต้องมีอันนี้นะครับ หันก่อ <laughs> โอเคนะครับ วันนี้ผมก็ขอบรรยายเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ